แฟนผมน่ารัก โบว์ เมลดา ประกาศข่าวดีผ่านสื่อ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักช่องสามเป็นที่เรียบร้อย สำหรับโบว์ เมลดา เพราะหลังจากย้ายมายังไม่ถึงปี บอกเลยว่าทั้งงานละคร เพลงใหม่ รวมไปถึงอีเวนต์ ติดต่อเข้ามาเพียบ รวมไปถึงเพลงที่ปล่อยออกมาอย่างแฟนผมน่ารักที่ตอนนี้ยอดวิวทะลุแตะ ยี่สิบ ล้านเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุด แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โบว์ เมลดา เธอได้ออกมาเผยความรู้สึกว่าเร็วๆนี้น่าจะมีโปรเจกต์ตอบแทนแฟนๆที่ให้การตอบรับดีขนาดนี้ ไม่คิดว่าเพลงจะวิวเยอะมาก เพราะ ห้าหก ล้าน ก็ว่าเยอะมากแล้ว ก่อนหน้านี้เคยบอกทีมหากถึง ยี่สิบ ล้าน จะซื้อแซลมอนเลี้ยงยกกอง ก็ต้องซื้อให้ตามสัญญา และขอบคุณทุกคนที่นำเพลงของเราไปใช้ ส่วนหวานใจตัวจริงอย่างอาเล็ก ไม่มีแพลนถ่ายเพลงนี้แล้วเต้นด้วยกันเพราะเขาเขิน